สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกุลศรีสุวรรณโกลด์จิวเวลรี่ประตูช้างเผือกนะคะ วันนี้นะคะได้นำสินค้าใหม่ๆ สวยๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก็อันนี้นะคะ จะเป็นกำไลสองสลึงเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็มีแบบลายมาใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจแบบไหนก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ inbox เข้ามาหรือทักไลน์ ลิงก์ให้อยู่ด้านใต้คลิปเลยค่ะ หรือว่าจะมาดูหน้าร้านก็ได้นะคะ ค่ะลายแรกนะคะก็จะเป็นลายหัวบิดนะคะ จะออกสไตล์คล้ายๆกับกำไลหัวบัวเลยค่ะ และกำไลสองวงนี้นะคะ พิเศษมากๆ เพราะว่ามีการชุบทองคำขาวนะคะทำให้ไม่ดูเรียบเกินไป และทำให้มันดูระยิบระยับค่ะเวลาใส่ สำหรับคนที่ชอบสไตล์แบบนี้นะคะ ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็แบบนี้นะคะจะเป็นแบบกลมๆชุบทองคำขาวตัดลายพ่นทรายนะคะ ส่วนตัวรอบๆนะคะ วงก็จะเป็นลายขัดมันนะคะ ก็แบบนี้สามารถบิดแล้วก็ใส่ได้นะคะ ก็สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะก็ลองให้ดูไม่ได้ค่ะ ไม่งั้นถ้าเกิดลองให้ดูนะคะ กำไลอาจจะเสียทรงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้านะคะที่จะมาซื้อนะคะ ก็ให้วัดไซส์มานะคะ หรือว่ามาหน้าร้านวัดไซส์แขนได้เลย ข้อมือได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าลองและไม่ได้ซื้อนะคะ เอ่อกำไลก็จะเสียทรงค่ะ ก็สำหรับคนที่แบบตั้งใจที่จะมาซื้อจริงๆนะคะ ก็แบบพอซื้อก็สามารถใส่ให้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นลายเหมือนกันเลยค่ะ แต่แค่ตรงหัวของเขานะคะจะออกลีลีหน่อยค่ะ และแบบนี้นะคะจะเป็น เอ่อ จะเป็นแบบเหมือนวงลีลีนะคะ ต่อมานะคะก็พลาดไม่ได้เช่นกันค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นกำไลหัวบัวนะคะ ตันมากๆนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแบบ original เลยค่ะ จะเป็นขัดมันล้วนนะคะ ถ้าใครสนใจพวกนี้นะ สามารถสอบถามสั่งซื้อ inbox เข้ามาได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ลิงก์ให้อยู่ด้านใต้คลิปค่ะ ก็แบบนี้นะคะ สวยมากๆนะคะ สไตล์แบบ original นะคะ แล้วก็ร้านเราก็มีแบบหัวบัวด้วยค่ะ แต่ว่าเป็นแบบลวดลายก็มีนะคะ ลายต่อมาค่ะ เป็นลายยอดฮิตเลยนะคะ จะเป็น ลาย แบรนด์นะคะ ก็จะมีทั้งสองสีนะคะ จะมีเป็นชุบทองคำขาวนะคะ ก็จะออกสีขาว แล้วก็จะมีเป็นสีทองค่ะ ก็สวยมากนะคะ ก็กำไลนะคะ แค่สองสลึงเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะดูเล็กๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ หรือว่าคนที่อยากได้ประมาณหนึ่งบาทก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่นะคะต้องรีบมาสอยกันเลยค่ะ เพราะว่าหมดเร็วมากเลยนะคะ ก็ตัวล็อกนะคะจะเป็นเปิดปิดแบบกดนะคะ ร้านเรานะคะสำหรับลูกค้าที่มาซื้อเอ่อกำไลนะคะร้านเราจะย้ำที่ล็อกให้ตลอดเลยค่ะ ถ้าเกิดมันหลวมเราก็จะเอ่อแก้ไขให้นะคะ ให้มันพอดีเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดมันรัดแน่นเกินเราก็จะแก้ไขให้ลูกค้าก่อนลูกค้าจะได้สินค้าไปนะคะ สวยมากค่ะ ใส่ออกมาแล้วนะคะ ดูไม่อันตรายด้วยค่ะ แล้วก็ลายเขานะคะจะมีแบบการตัดลายทำให้โดนแสงแล้วระยิบระยับมากๆนะคะ ค่ะใส่ออกมาแล้วนะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เล็กๆเนาะ หรือว่าถ้าใครอยากซื้อเป็นคู่นะคะ ซื้อคู่แบบนี้นะคะ สองสี หนึ่ง สองสลึงนะคะ ใส่คู่กันแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ ก็แหวกแนวมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือมันเล็กแล้วก็น่ารักนะคะ แล้วก็ดูมินิมอลนะคะ ไม่ดูใหญ่หรือแบบเล็กจนเกินไปนะคะ ใส่คู่แบบนี้ก็สวยค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่ลายต่อมาเลยนะคะ ก็จะเป็นลายกำไลแบบตะขอนะคะ ก็แบบนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่จะซื้อเป็นเซต สามารถซื้อได้เลย เพราะว่าแบบนี้นะคะ ก็จะมีคู่กับแหวนด้วยนะคะ จะมีเป็นทั้งโบแล้วก็หัวใจค่ะ ก็วงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะคะ ก็ตรงกลางค่ะจะเป็นจี้หัวใจพ่นทรายตัดลายนะคะ เวลาโดนแสงนะคะ ก็จะระยิบระยับนะคะ ส่วนตัวสร้อยแขนนะคะ รอบวงก็จะเป็นลายถักนะคะ เป็นถักเปีย ส่วนตะขอนะคะ ก็แกะออกมาแบบนี้นะคะ ข้างหนึ่งเขาจะมีตัวที่สามารถเปิดปิดได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใส่ออกมาแล้วหน้าตาจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ก็วงนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่แขนเล็กนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะไซส์มันจะมาแบบค่อนข้างเล็กหน่อยนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ใส่ออกมานะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเกี่ยวตะขอนะคะ ก็เหมือนใส่กำไลเลยค่ะ แต่แค่เอ่อตัวเปิดปิดจะเป็นตะขอนะคะ อยู่ที่ตามสไตล์คนชอบเลยค่ะ ว่าชอบเปิดปิดแบบไหนนะคะ ก็ใส่ออกมาแล้วน่ารักมากนะคะ นี่ค่ะ เรียบๆน่ารักมากนะคะ ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนหรือว่าเป็นของขวัญก็ได้นะคะ คือแบบ คือแบบเลิศไม่ไหวนะคะ ก็ต้องมาสอยกันแล้วนะคะ สักวง ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สองวงสุดท้ายนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะจบคลิปด้วย เอ่อกำไลนะคะ วงแบบกว้างๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็น วงที่ มีเล่นลวดลายทั้งตลอดวงนะคะ จะเป็นแบบสวมเนาะ ก็ลายแรกนะคะ ก็จะเป็นตัดลายพ่นทรายเช่นกันนะคะ จะเป็นลายตามนี้นะ คือที่ร้านเราอ่ะมีเยอะมากๆนะคะ ลายแบบนี้นะ แต่ว่าการตัดลายและลวดลายจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาสอบถามสั่งซื้อนะคะ หรือว่ามาดูหน้าร้านได้นะคะ ก็วงนี้นะคะจะเป็นแบบสวมค่ะ ก็วงนี้แบบแบบสวมแบบนี้น่าจะเกือบมีทุกไซส์เลยนะคะ ก็จะมีทั้งแบบใหญ่แล้วก็แบบเล็กนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ วงพวกนี้ก็จะมีเป็นคู่คู่คู่นะ ถ้าใครอยากซื้อใส่เดี่ยวก็ได้ หรือถ้าใครอยากซื้อใส่เป็นคู่ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ ค่ะมาต่อกันที่ลายสุดท้ายนะคะ จะเป็นแบบลายเล่นลวดลายเช่นกันค่ะ แต่ว่าวงนี้นะคะจะเล่นลวดลายมากกว่าวงเมื่อตะกี้เนาะ ก็ลายนี้จะมีแบบพ่นทรายแบบตัดลายแล้วก็มีการ แกะด้วยนะคะตรงกลางเนาะ วงนี้ก็ค่อนข้างเล็กสำหรับมือหนูนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ